ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า Eastville และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.aswasophon.co.th และ Line @aswasophon
เวลาท่านจะเลือกซื้อเครื่องเสียงเนี่ยท่านจะ matching กันยังไงครับ ถ้าท่านชอบเสียงโปร่งใส ท่านจะเลือกอุปกรณ์ไม่ว่าเป็นแหล่งเครื่องเล่นต้นทาง แอมป์ลำโพงโปร่งใสทั้งหมดเลย หรือว่าท่านจะมีโปร่งใสบ้างสลับมีเนื้อเข้าไปผสมกัน วันนี้เซียนสเปคมีวิธีการในการเลือกมานำเสนอครับ เพื่อความชัดเจนแล้วก็ไม่ให้เทปนี้ยาวเกินไปนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ว่า หากท่านซื้อเครื่องเสียงราคาไม่สูง คุณภาพระดับไม่ถึงกับ high-end นัก ท่านควรจะเลือกผสมเสียงครับ เพื่อให้ชุดเครื่องเสียงนั้นเนี่ยตอบสนองเสียงเพลงอย่างที่ท่านต้องการ เลือกแหล่งต้นทางแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยที่มันมีความใส แอมก็อาจจะเลือกที่มีเนื้อเสียง มีน้ำหนักเสียง มีความอิ่มหวานสักหน่อยนึง ลำโพงเนี่ยเลือกอย่างไรก็ได้ ตามแต่ท่านจะคัดท้ายว่าสมมติว่าถ้าเกิดมีอุปกรณ์สองส่วนในเครื่องชุดเนี่ยมีความใสแล้ว ท่านก็อาจจะลำโพงที่มีเนื้อเสียงอิ่มหนาก็ได้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับทำไมเครื่องเสียงราคาที่ไม่สูงเกินไปไม่ถึง High End เนี่ยถึงต้องเลือกแบบนั้น เพราะว่าอุปกรณ์ที่ราคาไม่สูงเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบุคลิกเสียงที่โดดเด่นเขาจูนเสียงออกมาเนี่ยให้มีโดดเด่นไม่ว่าจะใสเกินไป หรือว่าจะบางเกินไป หรือว่าจะสว่างเกินไป หรือว่าจะมีเนื้อเสียงเกินไป เขาจะไม่จูนมาให้เป็นกลางนะเพื่อให้โดดเด่นแล้วก็ติดหูง่ายในเวลาการฟัง แต่ทีนี้เวลาเขาจูนอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยคุณภาพของอุปกรณ์ภายในเนี่ยเนื่องจากราคาไม่สูงเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้คัดเกรดนะอย่างเช่น เครื่องที่เขาจูนมาให้เสียงมีความใสเนี่ยในความใสเนี่ยมันก็จะมีความเพี้ยนตามมา ความใสมันจะมีความคมชัด เราถึงต้องเลือกอุปกรณ์อื่นเนี่ยเข้าไปพ่วงที่มีเนื้อเสียงให้มันผสมกันไงครับ ทีนี้เราจะพูดกันก่อนว่าความคมชัดมันมาจากไหน ต้องเข้าใจนะครับว่าในอุปกรณ์เครื่องเสียงราคาไม่สูงเนี่ย อุปกรณ์ภายในเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคัดเกรดเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าคัดเกรดแต่ก็จะไม่ใช่เกรดที่ดีที่สุด หรือว่าความเพี้ยนต่ำสุด เมื่ออุปกรณ์ข้างในเนี่ยเกรดกลางๆเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมันมีความเพี้ยนครับ ความใสมันจึงมีความคมแข็งผสมติดมาด้วย ในขณะเดียวกัน ถ้าเครื่องเสียงชุดนั้น หรือลำโพงคู่นั้นมีเนื้อเสียงมีความอิ่มหนา ก็เพราะว่าเขาจูนเสียงมาให้เป็นอย่างนั้น แต่การใช้อุปกรณ์ภายในเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ทองแดงที่มีคุณภาพดีนะ หรือว่าทองแดงปริมาณเยอะนะ การมีเนื้อเสียงจึงไม่ใช่เนื้อเสียงที่มีคุณภาพในแบบที่เป็นคุณภาพของอุปกรณ์นั้นๆ จริงๆ จึงเป็นการจูนเสียงเข้ามา พอเราไปฟังปุ๊บเนี่ยเนื้อเสียงที่มีมันก็จะขาดน้ำหนัก มันสู้อุปกรณ์ที่มีทองแดงเยอะๆ หรือมีอุปกรณ์ ภายในคุณภาพดีๆ ไม่ได้นะครับ เรามาที่เครื่องเสียงที่ราคาสูงๆระดับ high-end หน่อย สมมติว่าท่านมีอุปกรณ์ต้นทาง อุปกรณ์ภาคขยาย แล้วก็ลำโพง มีความใสหมดเลย บางท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราเลือกอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมีความใสเลย เสียงมันจะคมแข็ง ไม่มีอุปกรณ์ที่มีเนื้อเสียงมาคัดท้ายเลย ต้องเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ครับว่าอุปกรณ์ที่มีคุณภาพดีเนี่ยเขาจะใช้อุปกรณ์ภายในที่ มีความเพี้ยนต่ำค่าผิดพลาดต่ำแล้วก็มีความบริสุทธิ์ของ โลหะสูง ไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือโลหะอื่นๆนะครับ พวกนี้แหละครับส่งผลให้เสียงมีความใสขึ้นมา โดยไม่มีความคมแข็ง ในขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องเสียงที่มีเนื้อเสียงเนี่ยเขาก็จะผลิตจากอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ ภายในใช้ทองแดงที่มีคุณภาพดี หม้อแปลงที่มีขนาดใหญ่ ขดลวดทองแดงที่มันมีคุณภาพดี มันส่งผลต่อเนื้อเสียงครับ และเนื้อเสียงพวกนี้เวลาไปฟังเพลงทั้งชุด system เนี่ยมันไม่ใช่เนื้อเสียงที่หนา หรือว่าขาดการควบคุม หรือว่าใหญ่แบบไม่มีเรี่ยวแรงอย่างนั้น เป็นเนื้อเสียงที่มีน้ำหนักย้ำเน้น มีน้ำเสียงที่มีเรี่ยวแรงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเนื้อเสียงที่มีคุณภาพ สรุปที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือว่าถ้าท่านเลือกเครื่องเสียงที่มีราคาสูงแพงเขาจะใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพดี ไม่ว่าอุปกรณ์นั้นจะให้เสียงที่มีความใส หรือว่ามีเนื้อเสียง หรือว่ามันมีความอุ่นอบอวลด้วยเนื้อเสียงก็แล้วแต่ ท่านสามารถเลือกเอามา match กันได้ โดยที่ถ้าท่านเลือกที่มีความใสทั้งหมดทั้ง system เลย มันก็จะไม่บาง มันก็จะไม่ขาดน้ำหนัก แล้วมันก็จะไม่คมแข็งเกินไป ในขณะเดียวกัน ถ้าท่านเลือกที่มีเนื้อเสียงอิ่มหนา มีมวลทั้งระบบเลย เสียงของท่านที่ได้ยินใน system นั้นก็จะไม่อิ่มหนามากเกินไป เพราะว่าอุปกรณ์ภายในแล้วก็วัสดุที่มีคุณภาพดี กลับมาที่อุปกรณ์ราคาไม่สูงอีกสักหน่อยหนึ่งครับ ถ้าอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องอุปกรณ์ภายในที่คุณภาพเขาอาจจะไม่ได้คัดเกรดนะ ท่านอาจจะต้องผสมเสียงกัน เพื่อเอาเนื้อเสียงมาชดเชยความคมแข็ง เพื่อเอาความใสเข้าไปเติมเนื้อเสียง มันเป็นการ mix and match ครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร จะชอบหรือไม่ ท่านต้อง mix and match ด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมสามารถให้ guideline ได้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ